สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องอาจารย์น้องๆมาทุกคนนะครับเพื่อนๆเอานะครับเมื่อนี้กับมาเด้อจักหน่อยนะครับเนาะช่วงค่ำๆนะครับเนาะตอนนี้ก็มีฝนตกนะครับเนาะฝนตกรินนะครับสดสดสดดูนะครับเนาะนะครับผมในช่วงนี้นะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอาเสียมาพอกันเพื่อนในช่วงค่ำๆเนี่ยก่อนนอนก่อนนอนนะครับเนาะนะครับเอาเสียมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือ หลักหน่วยล่างสามตัวนะครับเนาะสำหรับเลขล่างเฮาก็จับให้เพื่อนๆไปเป็นคู่ชุดเต็มนะครับเนาะหลักละห้าตัวเลยในงวดนี้นะครับชนกันมาทั้งห้าตัวนะครับการจับคู่ได้ยี่สิบห้าคู่เนาะแล้วถ้าจะมาเบิ่งเลขเด่นนะครับตัวเด่นเนาะอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับ ในการประมวลผลนะครับผมเอาการนะครับเนาะมาตำแหน่งไว้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะหลักแสนหน่วยหนึ่งหน่วยสามสองครั้ง นะครับนับเรียงแต้มไปเลยหนึ่งสองสามนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะเอาเป็นยังไงนอนออกไปนะครับเพื่อนเนาะ นอนหรือยังนะครับอ่ากสิเลิกแล้วกสิเริ่มนอนแล้วนะครับเนาะนะครับ นะครับพอสีมาคำนวณไปในงวดที่หนึ่งนี่เนาะนะครับเนาะหลักแสนก็คือเลขเก้านะครับเนาะเลขเก้า หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับ หน่วยครั้งที่สามก็เลขสี่สองเทียบเป็นแปดได้แปดสามตำแหน่งนี่เท่านั้นนะไม่มีค่าคงที่ใดๆนับไปเลยสามตัวกันบวกกันแล้วเนาะกสิบวกกันเลยนะครับเก้าบวกศูนย์เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปดก็ได้แปดเก้าศูนย์นะเลี่ยงไปเลยสามตัวนะแปดเก้าศูนย์ไปที่หลักหน่วยเนาะ เลขออกไปที่เก้าศูนย์ เลขศูนย์มาหลักหน่วย ไปที่หลักหน่วยนะครับไปที่หลักหน่วยก่อนนะครับ นะครับงวดต่อมานะครับประมวลผลออกมานะครับได้แปดเก้าศูนย์ตัวเก้าเลขออกเจ็ดเก้าเลขเก้ามาเนาะนะครับ เก้ามาในหลักหน่วย นะครับ งวดต่อมาได้หกเจ็ดแปดเลขออกหนึ่งเจ็ดอ่าเลขเจ็ดมานะครับ ครับเลขเจ็ดมา ในหลักหน่วยล่าง งวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขออกหกศูนย์นะครับหกศูนย์ก็ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ นะครับ นี่ครับเนาะ นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาได้หนึ่งสองสาม นะครับเลขออกไปที่สี่สองนะครับนะสี่สองก็ไปที่เลขสอง เลขสองนะครับ นะครับ นะครับงวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาได้ไปที่หนึ่งสองสามนะครับตัวเก้าเลขออกสามหนึ่งหลักหน่วยก็ไปที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง นะเลขหนึ่งสามตัวไอ้เลขในหลักหน่วยสามตัวเนาะนะครับงวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาได้เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าเลขออกแปดเก้านะครับเนาะก็เลขเก้าไปหลักหน่วยนะ เก้าไปหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับเนาะฝนตกก็สีแห้งขึ้นแห้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตกแห้งแล้วนะครับนะครับ งวดต่อมานะครับ ประมวลผลออกมาได้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเลขออกสองหนึ่งเลขหนึ่ง มาหลักหน่วย ล่างนะครับเนาะนะครับงวดต่อมานะครับ ได้หกเจ็ดแปด เลขออกไปที่สี่หก สี่หกเนาะ สี่หกกะเลขหกนะครับไปหลักหน่วยเนาะ หกไปหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ ประมวลผลในงวดล่าสุดนี่เนาะงวดล่าสุดนี้นะครับการประมวลผลของเขาคือตัวนี้นะครับนะ แสนหน่วยหนึ่งหน่วยสองสองครั้ง แสนหน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับแสนหน่วยหนึ่งหน่วยสอง แสนก็คือเลขสี่นะครับงวดล่าสุดเนาะแสนคือเลขสี่อ่าเลขสี่นะครับเลขสี่หน่วยหนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดเลขแปดนะแปดเลยเนาะแปด หน่วยสามก็คือเลขสอง สองเทียก็เป็นสี่นะสองสองเป็นสี่ในสี่เนาะเป็นสี่ นะครับนี่นะครับงวดล่าสุดนี่บวกกันเลย สี่บวกแปดเป็นสองสองบวกสี่ก็เป็นหกนะครับ หกเจ็ดแปดนับไปสามตัวหกเจ็ดแปดเลขออกสองแปดนะครับเลขแปดนะครับ มาที่หลักหน่วยในงวดล่าสุด นี่ครับ แล้วนี่นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับในงวดนี้ นะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนคือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นะวางเลขศูนย์เลยนะศูนย์ ศูนย์นะครับ เอามั่วแล้ว ศูนย์หน่วยหนึ่งนะครับแสนนะครับ หน่วยหนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ เลขสี่นะครับเลขสี่นะนะครับ บวกสี่นะครับ หน่วยครั้งที่สามสองครั้ง หน่วยครั้งที่สามคือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดสองครั้งก็จะเป็นสี่ได้สี่ นะครับ ได้สี่ นะครับ ก็จะได้เลขสามตัวในศูนย์สี่สี่นะครับ วันที่นี้บวกกันนะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ ก็จะได้แปด ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นเก้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ นะครับในงวดนี้แปดเก้าศูนย์ สำหรับหลักหน่วยสามตัว หลักหน่วยล่างสามตัวนะครับ ได้แปดเก้าศูนย์นะครับงวดนี้ถ้าแปดเก้าศูนย์นะครับเนาะแปดเก้าศูนย์ นะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะ ในสูตรหลักของเฮานะครับ ที่เฮาจับมานะครับเนาะนี่คือหลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสูตรนี้นะครับเนาะ มันมีอยู่ สามสูตรส้นกันมาได้ห้าตัวแปดเก้าหนึ่งสามหก นะครับแต่ว่าสูตรสามตัวของเฮานี่นะครับ มันได้แปดเก้าศูนย์นะครับเทียบเลยนะครับเนาะ สูตรสามตัวได้แปดเก้าศูนย์นะครับ สูตรสามตัวได้ไปที่แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ นะครับ ถ้าแปดเก้าศูนย์นะครับมันก็จะชนสองตัวนะครับ ชนแปดและเก้า นะครับหลักหน่วยเป็นแปดและเก้านะครับ นะแปดและเก้าก็จะเป็นชุดนี้นะครับเนาะชุดนี้ นะครับ นี่คือแปดหลักเอ้าแปดหลักหน่วยเอ้าแปดหลักหน่วย ไม่เป็นแปดหลักสิบแปดหลักหน่วยคือตัวนี้เนาะแปดและเก้านะครับ นะครับ เอาเต็กผิดนะครับเดี๋ยวเอาเต็กใหม่นะครับ นะครับเนาะหลักหน่วยแปดและเก้า หลักหน่วยนะครับตัวนี้มันได้แปดเก้าศูนย์เนาะ ก็จะมาเทียบกับสูตรหลักเนี่ยมันก็จะได้แปดกับเก้าสองตัวถ้าสองตัวก็จะแปดก็จะเป็นตัวนี้ แปด แปด แปดหลักหน่วยนะครับ แล้วก็เก้าในหลักหน่วยนะครับ ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้า มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคู่ อันนี้เฉพาะหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมีสองตัว นะครับจับเด่นออกมาได้สองตัวแปดกับเก้านะครับ หลักหน่วยแปดกับเก้านะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับได้สองตัวชุดส้นสุดเด่นเท่าเนาะสองตัวนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมเอาในช่วงค่ำๆยามแรงนะครับเพื่อนๆเนาะเทียบออกมาแล้วได้สองตัวในหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเราจังเบิ่งหลักสิบเนาะในคลิปต่อไปนะครับ ได้สองตัวนะครับจะเด่นไปที่ตัวไหนนะครับในหลักสิบหลักหน่วยได้สองตัวแปดกับเก้านะครับชนแล้วนะครับเนาะชนมาแล้วนี่ก็คือในสูตรหลักหน่วยสามตัว นะครับหน่วยล่างเนาะ นี่ครับหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะได้ออกมาเป็นแปดเก้าศูนย์ชนแปดกับเก้าในสูตรหลัก นะสูตรหลักห้าตัวนะครับชนแปดกับเก้าสองตัวในสูตรที่เป็นสามตัวนี่นะครับ เอานะครับผมสำหรับในช่วงย่ำคำคำย่ำแรงแบบนี้นะครับเนาะแอดกระเสียเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนะมาทักทายเพื่อนๆก่อนนอนเนาะนะครับฝนตกลิ้นแจ้งแต่นะครับเนาะกระสีนอนรับดีนะครับเพราะว่าอากาศมันสิเย็นๆนะครับเนาะเวลาฝนตกลิ้นนะครับเดี๋ยวนี้ฝนตกนะครับฝนตกลิ้นนะครับเนาะในตอนนี้นะครับ เอานะครับเดี๋ยวนี้ก็เวลากะสิสองทุ่มพอดีเลยนะครับสองทุ่มตรงนะครับในตอนนี้เนาะนะครับแอดกะสิลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับนอนหลับฝันดีประสบทุกคนนะครับเดี๋ยวเมื่อคลิปต่อไปเฮาจังค่อยสิมาสรุปเล่าให้เพื่อนเนาะ เพื่อนๆก็ว่าโอ้ยเลขเล่าเจ้าขึ้นหลายแถวว่าซั่นว่า ไปซื้อบ่หวัดบ่ไหวดอกว่าซั่นมันถือก็สิได้ซ้ำทุนแล้วว่าซั่น โอ้ยเพื่อนๆเบิ่งดีๆเด้อนะครับดูดีๆนะครับเนาะนะครับเฮาจับชุดเด่นออกมาในในตัวที่วงสีแดงนะครับปากกาสีแดงสังเกตปากกาสีแดงเด้อ นะครับในงวดนี้ได้สิบเก้าคู่นะครับ สิบเก้าคู่บนล่างกำไรแน่นอนนะครับเนาะเลขมาทุกงวดนะครับเนาะแอดจัดหนักไปทุกงวดนะครับเนาะกำไรก็ได้หลายเติบอยู่ได้หลายอยู่นะครับ นะครับบ่ต้องกลับด้วยนะครับเพราะว่า <coughs> โอ้ยโทษ บ่ต้องกลับเด้อเพราะว่าเขากลับไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าเบิ่งดีๆนะครับดูดีๆตัวเลขมันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวเลขมันจะมีตัวกลับทุกตัวเลยนะครับ นะครับเนาะในที่เขาตีกรอบสี่เหลี่ยมให้นั่นมันมีตัวกลับทุกตัวนะครับเขาบ่ต้องไปกลับอีกกันกลับอีกมันก็ซ้ำกันนะครับเพราะเพราะมันไม่กลับแล้วนะครับ กลับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเอากะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับเพื่อนๆเพื่อนกะจมมาหลายคนอยู่นะครับเนาะบางที่เพื่อนอาจจะบ่เข้าใจนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆดูชัดๆดูให้แน่ใจแล้วก็ดูให้เข้าใจนะครับเนาะเราก็สิเข้าใจเองนะครับแล้วก็จะเข้าใจนะครับอย่าไปดูเผินๆนะครับถ้าดูเผินๆจะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็จะไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนาะนะครับให้ดูดีๆนะครับดูดีๆดูคักๆดูหลายๆรอบเพื่อความเข้าใจนะครับนะต้องเอาให้เข้าใจก่อนนะครับต้องให้เข้าใจถ่องแท้ก่อนนะครับมันจึงค่อยจะตัดสินได้นะครับเนาะนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะตัดสินไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเพื่อนๆมักสิตัดสินยังที่ว่าท่านเข้าใจก็ตัดสินแล้วมันก็เลยบ่เข้าใจไปนักไปนาอีกนะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอเพียงจำนี้ฝากเพื่อนๆไว้เดี๋ยวมาสรุปให้เพื่อนๆเนาะนะครับอ่าในคลิปต่อไปสำหรับเราพัฒนาของเฮานะครับอ่ามื้อวันจันทร์นะครับมื้ออื่นกับวันอาทิตย์มื้อนี้วันเสาร์เนาะนะครับเดี๋ยวเวลาอีกมื้อนึงนะครับก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่นะครับกว่าจะว่าเล่าก็เสียออกเนาะก็วันจันทร์นะครับเนาะมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์เนาะเฮาสิสรุปให้วันอาทิตย์นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในลาวพัฒนาของเฮาสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะในหลักหน่วยสามตัวนะครับ ชุดนี้เป็นหลักหน่วยสามตัวนะครับแอดกระเซียวไว้เพียงซ้ำนี้เนาะกระสีล่างเพื่อนไปเลยดินะครับในช่วงยามค่ำๆนี้เอานอนรับฟันดีประสุขทุกคนลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ